สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของบุนเดสลีกากันดีกว่านะครับ และเราก็จะเจาะจงไปที่ทีมเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกทีมที่หลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมาเฟียแห่งบุนเดสลีกาเลยนะครับครองแชมป์ลีกไม่แบ่งใครเลยนะครับผมแล้วก็บาเยิร์นเนี่ยมีสโลแกนว่า Mia san mir ถูกไหมแปลว่าแบบพวกเราเนี่ยเป็นคนที่พวกเราเป็นนั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าแบบโชว์ความเก๋าอะไรแบบนี้นะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยนะครับหลายๆคนก็อาจจะหมั่นไส้บาเยิร์นได้ แต่บอกไว้เลยว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันมีประเพณีหนึ่งอยู่นะครับที่จะต้องถ่ายรูปทีม เฮ้ย แต่แบบว่าจริงๆแล้วอะทุกทีมมันก็ต้องถ่ายรูปทีมปะวะ มันก็มีถ่ายกันทุกปีเป็นประจำนี่หว่าทุกทีมก็ถ่ายกัน แต่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับผมเขาก็ต้องเรียกได้ว่าอยู่ในลีกเยอรมันน่ะก็ต้องมาแบบโปรโมทเทศกาลเยอรมันกันหน่อยวะ แล้วเป็นเทศกาลแห่งแคว้นบาวาเรียด้วยนะครับผมนั่นก็คือ Oktoberfest นั่นเองครับ หากใครรู้ว่า Oktoberfest คืออะไรนะครับผมมันก็คือเทศกาลกินเบียร์ของเยอรมันนั่นเองนะครับผมเราอาจจะเคยได้ยินมาไส้กรอกเยอรมันเนี่ยก็ต้องกินคู่กับเบียร์ถูกไหมอะไรครับผมโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับใครกินไส้กรอกเยอรมันเนี่ยจะรู้เลยว่ามันอร่อยมากจริงๆนะครับแล้วถ้ากินกับเบียร์เนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราคงไม่ต้องมาเจาะประวัติของ Oktoberfest กันหรอกถูกไหมนะครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแต่เอาเป็นว่า October ก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นในเดือนตุลาไหนๆตอนนี้ก็ใกล้จะเดือนตุลากันแล้วนะครับผมก็เลยอยากทำคลิปนี้มานะครับคือ Bayern Munich เนี่ยจะมีประเพณีที่จะมาถ่ายรูปทีมกันทุกคนแต่มันจะไม่ได้รูปทีมธรรมดานะครับปกตินักบอลเนี่ยก็จะมายืนกันถูกไหมแต่แบบว่า Bayern Munich อ่ะมันก็จะมายืนถ่ายรูปทีมนั่นแหละแล้วก็จะแต่งชุดแบบชุดเป็นชุดแบบดั้งเดิมของเขาแล้วก็ถือแก้วเบียร์กันนะครับผมคือเรียกได้ว่าฉลองเทศกาลกินเบียร์อะไรแบบนี้นะครับผมแต่กลายเป็นว่ารูปทีมในปีปีนี้เนี่ยมันแตกต่างจากปีอื่นออกไปเพราะว่าตัวของมาเน่เนี่ยได้เข้ามาร่วมทีมจากลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วถูกไหมแต่กลายเป็นว่านะครับผมพอจะถ่ายรูปทีมทีมนี้เนี่ยมาเน่นั้นไม่ยอมที่จะถือเบียร์ด้วยนะครับเท่ากับว่าทั้งรูปเนี่ยทุกคนถือเบียร์กันหมดเลยยกเว้นมาเน่นะครับผมทำไมมาเน่ถึงไม่ยอมถือล่ะมันเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นคนไม่กินเบียร์ก็เลยไม่ถืออย่างนั้นเหรอหรือว่ามันมีเหตุผลอะไรสำคัญกว่านั้นไหมเรามาฟังคำตอบกันเลยดีกว่าครับสาเหตุที่มาเน่เนี่ยไม่ยอมถือเบียร์ในการถ่ายภาพหมู่ที่เป็นเหมือนภาพประเพณีของสโมสรนั่นก็เพราะว่าตัวของมาเน่นะครับผมเคร่งศาสนาเป็นอย่างมากและตัวของเขานับถือศาสนาอิสลามและศาสนาอิสลามเนี่ยห้ามกินเหล้ากินเบียร์นะครับผมจริงๆศาสนาพุทธก็ห้ามแหละแต่ก็เรียกได้ว่ามันก็แล้วแต่คนละเนาะว่าจะถือไม่ถือนะครับผมมันก็ไม่ได้บังคับแบบว่าจะต้องถือหรือไม่ถือนะครับแต่มาเน่เนี่ยเขาก็เลือกที่จะไม่ถือเองนั่นเองและทางสโมสรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่า มีรูปเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยแล้วมาเน่ก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียวนะครับที่เหลือก็ถือเบียร์ยิ้มแย้มกันไปนะครับผมวันนั้นก็กินเบียร์กันอร่อยเลยนะนักเตะบาเยิร์นเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะครับผมด้วยความที่ว่ามาเน่เนี่ยเขานั่งอยู่แถวหน้าสุดเนี่ยมันเลยเด่นมากๆนะครับผมจริงๆจะมีตัวของนูแซอีกคนนึงนะครับจะอยู่แถวแบบก่อนท้ายอยู่ซ้ายๆหน่อยเนี่ยนะครับเกือบซ้ายสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นอีกคนนึงเหมือนกันที่ไม่ถือเบียร์เพราะว่าเขาเองก็เคร่งศาสนาเหมือนกันนะครับตรงนี้เองก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมาเน่เนี่ยถึงไม่ถือเบียร์ในภาพถ่ายประจำปีของบาเยิร์นที่เป็นประเพณีที่จะมาถือเบียร์กันก็เพราะว่าเรื่องศาสนานั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ชาวมุสลิมหลายคนเนี่ยออกมาชื่นชมมาเน่เป็นอย่างมากเลยแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ได้ถืออะไรมากนะจะกินก็ได้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยจากการวิจัยนะครับผมการกินแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับไม่ได้ส่งผลเสียอย่างเดียวนะถ้าเรากินในปริมาณที่มันพอเหมาะเนี่ยมันก็ช่วย boost ภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะครับผมอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้เรื่องจริงครับผมลองไปหาอ่าน research กันดูได้เลยถ้าเรากินในปริมาณที่มันไม่เยอะเกินไม่ได้กินเอาเมาแอเนี่ยนะครับผมมันมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยเหมือนกันและก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมแม้ว่ามาเน่เนี่ยจะไม่ได้ยกเบียร์ขึ้นมาเหมือนนักเตะคนอื่นนะครับแต่บอกไว้เลยว่าเขาเนี่ยก็เล่นเข้ากับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับณปัจจุบันนี้เองเนี่ยตัวของเขานะครับผมนับตั้งแต่ย้ายมาบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับก็ลงเล่นไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด นัดแล้วนะครับผมยิงไปถึง ห้า ประตูเลยนะครับก็เรียกได้ว่าถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะถือเบียร์ไม่ถือเบียร์ไม่สำคัญหรอกนะครับขอให้เล่นดีก็พอถูกไหมครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Football World ในวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอยากได้เกร็ดความรู้อะไรเกี่ยวกับนักฟุตบอลอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ